ดูความน่ารักค่ะ <laughs> น่ารักมากมายเลยนะคะ ลูกสาวกับแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงเจ้าแจ้วมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้ทำงานนะคะ มื้อนี้อยู่บ้านค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนๆไปตลาดเด้อค่ะเด้อ ไปตลาดที่แถวที่บ้านแอนอยู่นะคะ หรือไม่แน่เราอาจจะวับวับแวมแวมไปที่ตลาดไทยด้วยค่ะ เพราะท่านในหูว่าจะไปไหนมั่งนะคะ แต่ว่าสิพยายามเก็บบรรยากาศคลิปที่แอนออกไปตลาดอาจจะเป็นตลาดที่บ้านแอนก่อน หรืออาจจะเป็น ตามหลังมาด้วยตลาดไทยนะคะเนาะเราจะไปกับน้องสาวนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแอนจะแอบถ่ายน้องสาวฝาแฝดมาให้ดูนะคะ มือนี้ แต่ก็บ่รู้ว่าเฮาสิเฮ็ดภารกิจนั้นสำเร็จบ่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะแอบถ่ายเขาได้ไหม ถ้าเขาหูเฮาก็สิเป็นกรรมนะคะเด้อ แต่ว่าก็สิขอเพิ่นก่อนอยู่ค่ะ แต่ ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปวันนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้ดูนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้น้องแอนจะทำการ เชิญ เพื่อนๆแล้วก็ เอิ้นพระ ไปบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าทำบุญขึ้นร้านใหม่ยังสิไม่ใช่บ้านนะคะร้านน้องแอนจะเปิด สิเปิดร้าน ธุรกิจส่วนตัวเล็กๆค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าพรุ่งนี้ฝาแฝดแอนจะเปิดธุรกิจอะไร แต่วันนี้ยังไม่บอกเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้น้องสาวแอนจะมีธุรกิจอะไรในต่างประเทศ ควบคู่ไปกับพี่สาวที่มีธุรกิจร้านอาหารนะคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะว่าฝาแฝดเราจะชอบแบบไหนนะคะเด้อเพิ่นถนัดแบบใดเพิ่นก็เปิดแบบนั้น คนเรานี่ความสามารถของเฮามันสิบ่คือกันเด้อค่ะ น้องสาวแอนนี่เขาสิเก่งแบบว่าด้านที่เขาเฮ็ดธุรกิจมากมายเลยค่ะ รับรองเลยว่าเดี๋ยวจะโปรโมทให้ด้วยว่าผู้ใดที่อยู่แถวเยตบอยหรือแถวน้องแอนเปิดในเมืองเลยนะคะ เปิดในศูนย์ใจกลางของเยตบอยเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามื้ออื่นน้องสาวแอนสิ เฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับหยังนะคะบ่เมาม้อยหอยสังค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยตลาดฝั่งสวีเดนกันเลยนะคะ ไปสิไปซื้อกล้วยนู่นนี่นั่นนิดหน่อย เดี๋ยวไปกันค่ะ ไปแบบเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เป็นตริมสติปมาเหลืองนะคะ เหลืองทั้งข้างนอก เหลืองทั้งข้างใน เหลืองจริงๆนะคะ เหลืองแบบทุกอย่างเลย แอนเดินไปนะคะ แอนบ่ได้เอารถไปค่ะ เพราะว่ามันบ่ไกลนะคะเด้อ มันบ่ไกลแล้วอีกอย่างหนึ่ง อากาศดีมากมายค่ะ เดินไม่ถึงสิบนาทีก็ถึงนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตลาดที่แอนอยู่นะ นี่ค่ะ อันนี้สิเป็นนั่นศูนย์ร่วมของโกรโบเลยนะคะ ที่ ที่อำเภอที่แอนอยู่นะคะ ป่าอ่างานนาฮอนเขาก็จะมาจัดกันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนนี่แอนออกงานบ่อยนะคะ จะมาเอาของมาขายนู่นนี่นั่นแถวที่อ่า ที่นี่นะหลายเทือต่อหลายเทือค่ะ แต่ปีนี้นะ แอนแอนงดไม่ออกงานข้างนอกมาแล้วล่ะค่ะ สองปีเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยด้วยนะคะ ก็เลยงดรับงานข้างนอกนะคะ เราก็เลยขายแต่ งานในร้านค่ะ ทุกๆปีหนาฮ้อนก็จะมีงานตรงนี้ล่ะค่ะ ไปต่อค่ะร้านกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำนะคะ ถ้าสมมติว่าอ่าสายกว่านี้ หรืออากาศร้อนกว่านี้เขาก็จะเป่งน้ำมาใส่ให้มันขังตรงนี้ แล้วนกก็จะอาบน้ำค่ะ นี่คือ อ่าอำเภอของเรานะคะที่แอนอยู่ค่ะ นั่นคือห้างที่แอนสิไปนะคะ บูน้ำค่ะ ที่เราจะไปซื้อผลไม้หลากไม้กันค่ะ นี่ค่ะ ตลาดที่เรามานะคะ มีทุกอย่างค่ะ ดูค่ะ เขาจะมีให้ชิมด้วยนะคะ แต่ว่าเฮาบ่ชิมเฮารู้รสชาติค่ะ อันนี้คือเดินนี่ยังนี่หมักพิล่าบ้านเฮานะไหมค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือสับปะรดนะคะ เดี๋ยวจะ ดูหน่อไม้ฝรั่งสวยงามมากมายเลยนะคะถือถือค่ะ หนึ่งมัดราคา ยี่สิบห้าโครนค่ะ ถูกมากไม่ เดี๋ยวเราจะจัดไปสัก สองนะคะ วันนี้เราจะกินเผือกกินมันนะคะ นี่ค่ะ ดูความน่ารักค่ะ <laughs> น่ารักมากมายเลยนะคะ อันนี้คือมะม่วงนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเนยแข็งค่ะ เบิ้งค่ะ วันนี้นะคะ เขามีคุณนายมาหับด้วยค่ะ
ว่ากูโศกโลด
คุณนายเปิ้ลนั่งพิษมองค่ะ <laughs> มือนี้นะคะ นั่นค่ะ
จังไหนจังว่ากูโศกโลด
รถคุณนายนะคะ มือนี้ มือนี้คุณนายมาหับเฮ้านะคะ ก็สิซื้อไว้ไปหาจิบนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ กระป๋องเดียวเขาไม่เอานะคะ เขาต้องเอาเป็นลังค่ะ
สิงนะมันว่ายังเขาเลี้ยงสิง
<laughs> บอ
มันจะทอดดอกพี่ลาสติกไป เดี๋ยว
นี่ค่ะ
เขายังเจ้าได้เลย
ไหน
อยู่ เดี๋ยวพี่เจ้า
no no
Ja.
เดี๋ยวค่ะสิงกะมี่นะคะ
เอ็นทินเดี๋ยวนั้น
อย่าเห็นนะแม่สาธุ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ สองใหญ่น้องเขานะคะ ดูแก่งของเฮาเด้อค่ะเด้อ อันนี้ร้านไทยเด้อค่ะ ตอนนี้เรามาตกที่ร้านไทยแล้วเด้อค่ะเด้อ แต่ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเฮาสิได้หยังนะคะเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศ ฝั่งนี้คือของแช่เย็นต่างๆนานานะคะ ประเทศสวีเดนก็มีไส้กรอกหมูย่อหมูหันต่างๆนานาคือกันเด้อค่ะ แล้วแต่เราจะชอบเลยค่ะ อันนี้อ่ะ หมูอะไรอ่ะ หมูสม หมูย่อสอขอนแก่นแบบนี้แซ่บนะคะ ที่สุดของความแซ่บที่เคยกินมาต่างๆนานานะคะ มาแอนจะพามาดูเมื่อก่อนว่าแอนกินแบบไหนหมูยอ นี่ค่ะเมื่อก่อนมันกินแบบนี้นะคะ แต่ว่า ไม่ตอบโจทย์ค่ะ แบบนี้ไม่ตอบโจทย์ค่ะเพื่อนๆคะ ฝั่งนี้ก็คือลูกชิ้นนะคะ สไตล์เฮ้านี่ก็คือจะบอกว่าอันไหนอร่อยเราก็บอกว่าอร่อย อันไหนไม่อร่อยเราก็ว่าไม่อร่อยนะคะ โอ้มือนี่คนหลายค่ะ อันนี้ทอดมันนะคะ ทอดมันปลากายนะคะนี่ ก็จะทอดมันปลากายไป จักอ่า สี่ห่อนะคะเด้อ อันนี้กินเองนะคะนี่ ลูกชิ้นค่ะ พ่วงไข่ค่ะนี่ เล็บมือนางค่ะ นกนะคะ นกขุมค่ะ ไม่เอานะคะเอ็นกินว่าเป็นค่ะ นี่คือปูนานะคะ ปูนาขาเกนะคะเท่ากับจะเอาไปป่นอีกค่ะมื้อเจ้าค่ะ เพื่อนๆ แอนจะพูดให้ฟังแอนเดินหาปีกไก่มาเกือบสิบนาทีได้เลยนะคะ แต่ว่าแอนบ่เคยมาซื้ออยู่นี่แอนเคยสั่งเอานะแม่ค่ะ แอนก็เดินผ่านไปหลายครั้งแล้วนะคะ แต่แอนก็แปลกใจอยู่ว่าเขาเขียนว่าปีกไก่อยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นรูปหมูแม่ค่ะมูเจ้า แอนก็เดินผ่านเป็นรูปหมูแอนก็บ่กล้าเอาเพราะว่าแอนย่านมันนะว่ามันปีกไก่นะแม่ก็จนแบบไปเอิ้นเจ้าของร้านเขามาค่ะ แอนงงคือกันว่าเขาเป็นหยังเขาก็เขียนรูปหมูใส่ค่ะมูเจ้า มาค่ะเพื่อนๆแอนจะบอกโรตีต่างประเทศนะคะเด้อนี่ค่ะมื้อเจ้าค่ะโรตีต่างประเทศนะคะ แอนกินยี่ห้อนี้นะคะ นี่ค่ะแซ่บมากมากค่ะซื้อไปใส่ตู้ไว้ใช้สำหรับใครอยากกินโรตีนะคะ แล้วก็หั่นกล้วยหอมใส่นะคะไปเวอร์ค่ะนี่ค่ะ จัดไปค่ะ มั่งค่ะ อันนี้นะคะ นี่คือร้านเขานะคะ วันนี้เรามีเด็กมายุมายุอันมาอยู่วางให้เท่านั้นนะคะ นั่นค่ะผู้ใดอยากเห็นครูแฝดสาวอุดรเนี่ยว่าแห้งจุๆค่ะจุๆครูแฝดสาวอุดรนี่สาวอุดรจะหัวดำนะคะ แต่ว่าเขานี่สิหัวแดงเด้อค่ะ สวยค่ะ สาวสวยนะคะนี่เขาโสดนะคะ เขาโสดนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆกลับบ้านกันนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก้าเหมือนเดิมนะคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปไปสาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย